สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะเก็บพริกเตรียมนำไปขายตลาดกันค่ะ พริกที่เราเก็บวันนี้ก็จะมีพริกขี้หนูสวน พริกหอม พริกกะเหรี่ยงค่ะ เราก็จะจัดเอาไว้เป็นถุงๆเลยนะคะ ง่ายต่อการซื้อหาค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ เราก็จะเก็บประมาณนี้ค่ะ เขียวๆแดงๆ ลูกค้าซื้อไปก็จะอยู่ได้นานค่ะ จะเก็บไม่สุกมากนะคะ การเก็บไปแล้วลูกค้าสามารถให้เก็บทนทน ก็จะมีวิธีการดังนี้ค่ะ เด็ดถั่วคั่วแล้วก็ใส่ถุงนะคะ หรือเด็ดถั่วคั่วแล้วก็ใส่ในกล่องพลาสติกค่ะ พริกก็จะได้เก็บไว้กินได้นานๆเลยค่ะ ถ้าเก็บพริกทั้งหัวคั่วเขาก็จะเน่าทั้งหัวคั่วได้ง่ายค่ะ ค่ะ ก็จะเตรียมใส่ไว้เป็นถุงละสิบบาทนะคะ ราคาขายพริกกะเหรี่ยงวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ บาทค่ะ เป็นพริกที่ปลูกง่ายโตไวค่ะ พริกกะเหรี่ยงพืชลงทุนน้อยค่ะ สามารถเก็บพันธุ์ไว้ใช้เองได้ในปีต่อไปด้วยค่ะ การปลูกก็ไม่ยุ่งยากค่ะ โดยการเก็บเมล็ดพันธุ์ที่แก่ๆไว้ค่ะ แล้วเราก็โรยไว้โคนต้นนะคะ ปีหน้าฝนตก เดี๋ยวเราก็ย้ายต้นกล้าไปปลูกในที่ต่างๆได้อีกค่ะ เป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยค่ะ สามารถปลูกผสมผสานได้หลายๆอย่างเลยนะคะ พริกกะเหรี่ยงก็ชอบขึ้นแถวๆใต้ต้นมะม่วงค่ะในสวนเรา ชอบร่มรำไรนิดนึงค่ะ วันนี้เราก็เก็บแค่พอขายค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนของเราที่เรากินแล้วเราก็เอาเม็ดแดงๆแล้วเราก็ไปโรยไว้ตามใต้ต้นมะนาวค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงของเราค่ะ กินแล้วเราก็โรยๆไว้ข้างบ้านค่ะ อันนี้เรากินไม่หมดเดี๋ยวเราก็เก็บไปขายด้วยค่ะ พริกที่ขึ้นไว้ข้างบ้านของเรา เม็ดอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นพริกหอมนะคะ พริกหอมก็จะมีรสชาติที่เผ็ดมากเช่นกันค่ะ ลูกค้าก็จะนิยมนำไปตำน้ำพริกนะคะ พริกหอม จะได้รสชาติที่หอมแล้วก็เผ็ดค่ะ พริกหอม แล้วก็จะเก็บเขียวปนแดงอีกเช่นกันค่ะ ลูกค้าซื้อไปก็จะเก็บได้นานๆค่ะ พริกเป็นพืชที่ลงทุนน้อยนะคะ ทดลองปลูกไว้ตามต้นไม้ได้ค่ะ พริกชอบ พริกเป็นพืชที่ชอบอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ เป็นพืชชอบแสงแดดลำไรลำไรนะคะ จะให้ผลผลิตดีในช่วงหน้าฝนค่ะ ช่วงหน้าร้อนพริกก็จะไม่ค่อยมีเม็ดให้เก็บแล้วนะคะ เราก็ควรปลูกพืชตามฤดูกาลค่ะ จะได้มีผลผลิตให้เราเก็บดีๆนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ